สวัสดีครับพี่น้องพวกพอกับบ่าวบาสคือเก่าครับมื้อนี้มากับทีมงานครับบ่าวดางศิลป์ครับพี่น้องบ่าวบีดครับ
สวัสดีครับ โฟกซ่องครับ
ครับผมบ่าวพวกข้องบ่
โฟกซ่องครับ
ครับผมมื้อนี้กินก้อยครับพี่น้องพวกพอกับบ่าวโพดบ่าวบ่าวโพดครับ
ครับ น้ำพดครับ
ครับผม ครับมื้อนี้มากินก้อยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเอาครับมื้อนี้ ไปซื้อครับพี่น้อง
ขี้ข้านเฮ็ดมื้อนี้
ก็ติดตัวว่าเฮ็ดกัด งั้น ว่าสิตัวอีกแหละมาพี่น้องเอ
มื้อนี้ขี้ข้านเฮ็ดครับ
้ย ก้อยก้อยลอยเดือด มาครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องกับบ่าวบีดกำลังเอาผักมาครับ เบ้ยอย่างคักกินเขาวครับข้าวเที่ยงครับ
รสชาติก็ยังเลือดแปลงเลย
ครับผมพี่น้อง บรรยากาศกินข้าวเที่ยงครับ
แซ่บๆมากันครับ
สดเดือดให้พี่น้องมึงเนี้ยบ่าวบีดไหม
อือ
เบ้ยบ่ได้
อืม
อันนี้บาวบาดีสดได้ปะเนี่ย
คักขนาด
นี่เลย มาพี่น้อง มาครับ อืม ย่างจัง
อันนี้ผักอย่างวะ
คักอัน อิหยังวะ
ทำแล้วก็เลี่ยมครับ
จำบ่ได้ ถ้ามีหัวปลาค่อนี่คักขนาด
กินมาได้ครับพี่น้องมื้อนี้หัวบักฟัว เลี่ยนอยู่มื้อนี้ บักฟัว สดโอ้
อืม
ย
อืมฮักใส่เขา ความเลือดพี่น้อง
เมื่อแนวบาบาท่านแกนกระเทียมอะไรอยู่พี่น้อง เราจะหูใส่ไปเลยเอาบักปีกบ่
อืม
เอาดูพร้อมกันกันดู
เดี๋ยว อืมก็เอาข้ามมัน พัดจำปาก แกะกระเทียมมัน
มาครับพี่น้อง เบยเพี่ย ใส่แล้วบาบา
นี่ทีมงานมีสามคน
นั่งอยู่สามคนเนี่ยพี่น้องมือ
ทีมงานจักไปใช้เบิด
เบย พักพัก
อืม
เจในต้ม
อีกกามอขนาด
คุณน่ะโอ้ยย่างครับ
อืม
อ่าครับพี่น้อง ขอตรวจด้วยครับมันบ่ค่อยได้ยินปานใดครับช่วงนี้ บ่มีงบประมาณซื้อไม้ครับ
อืม
เงินที่ซื้อไม้บ่มีครับบ่าวบาสก็เด้
พริกมา อืมเผ็ดหวานบักพริก
กินบักพริกเนาะ
อืม อืม จ้าครับ
แซ่บหลายพี่น้อง
มักหลายมันกล้วยนี่นะพี่น้องเอ้ย
อาทิตย์หนึ่งคันบ่ได้กินพี่น้อง ขี่กระเตือกถามหารถ
อืม
อืม เนี่ยตามเลยบักพริกหน่อย อืม อืม
อืม คัก แซ่บก็แซ่บร้อนก็ร้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ หูเรื่องเลยวะกัดบักพริกหน่อยเข้าไป
อืม อืมเดี๋ยวจะไปนะ
จากหน้าหนาวนี่ร้อนรถ
อืม อ๋อ เมื่อเขาเจียบมันน่าคือร้อนนะ
ยามมื้อเช้าบ่ได้อาบน้ำบ่ได้
เออ
กัดบักพริกหน่อยรถ ก็เลี้ยงของน้ำเล่นนะ อืม เป็นแผ่นดีเลย แซ่บหลายพี่น้อง จักแม่นสดอิหยัง เอาไปเขาเจ้าเบิ่งตัวได้เขาเจ้า
ว่า
ไม่ได้ว่าพื้น
โอ้ฮ้อนท้องวับๆเลย
อ้อ เบิ่งจะค่ำอยู่พี่น้อง เห็นบ่ล่ะบ่เห็นซ้ำ นี่นะครับพี่น้อง
มันได้เลือดหลายมันนะ
บรรยากาศบ่าวนาศิลป์ครับ บ่มีหยังครับ เมื่อเรียนก็ออกมาเฮือนครับพี่น้องบ้านพัก
กินก้อย
กินกล้วยเบิ่ง เดี๋ยวกินเป็ดมื้อใดผมสิถ่ายให้สู่เบิ่งเด้อครับพี่น้องแต่ว่ากินเป็ดนี่ถ่ายแล้วเด้ บ่ได้เอาลงจักเทื่อนะ แต่มันมันเป็นอีหยังมันเป็นนะ
อืม
ถ่ายแล้วบ่เอาลงจักเทื่อนะ
บรรยากาศดีนะ
ฮะ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
อยากกลับบ้านนะ
ไว้ เอาบักด้วยเมื่อนำเด้อ ว่าบ่ได้ขึ้นหน้าใหญ่เลย
เขาติดมือพี่น้อง
คนดูคนมันเด้อครับเนี่ย มันนอน
แม่น
กูสิได้เรียนเรียนบ่ายสอง
กินข้าวแล้วเราต้องมีกิจกรรมดีๆเฮ็ดนำกันนะครับสามคนเรา
มันต้องมีอันนั้น จะนี่ครบกลมกว่า
อืม
นี่
อืม
มีอัน
ผัก
อืม
อืม
อืม แซ่บหลาย
เอ้ามันก็เป็นจังซั่นน่ะ
อืม อืม
มันง่ายเกินไป
กล้องมันเดือด
ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ต้นทุนบ่มีครับ ก็ได้นำ นี่แหละครับ เอฟ ซี ที่เบิ่งช่องบ่าวบาสอยู่ ซอยๆกันไปครับพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อครับ
เอาโทษ กูลืมกูลืม
โดดจองแก้มโต๊ะนะ
บาดนี้เนี่ย เสียเบ้าเทียบ
นะ
โอนเบ้าเบียด ปิดคลิปได้บัดนี้เนี่ยครับพี่น้อง เมื่อนี้บ่บ่มีหยังหลายครับ เรื่องบรรยากาศ บ่าวบาสแล้วก็บ่าวดาวศิลป์กินข้าวครับข้าวเที่ยง แล้วใจบ่าวเบียดปิดคลิปให้ครับพี่น้อง
ว่าคำพูดสิให้
เอา เอา บ่าวเบียดละ
บ่าวบีดเว้าบ่เก่ง
ฝากพี่น้องเนี่ย
ฝากเด้อครับฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ่าวบาสนำนะครับ
ครับผม
มีกิจกรรมดีๆเราก็ มากินข้าวนำกัน <laughs> ยามมื้อแลง บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
คำส่งท้ายครับพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์มาครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวฝากคำสุดท้ายครับพี่น้อง เบ้ยคำสุดท้ายครับพี่น้อง
งุยงุย เอื้อ
ปวดนะบ่พอใจน้ำใจซ้ำ เทเลือดใส่อีก สดมาถึงนี้เบ้ย ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ